โอ้โหขนลุกเนาะ
ตั้งแต่ต้นโชว์
Amazing มาก
ภูมิใจในตัวพี่โรนะคะ ได้ดึงความเป็น ISSUE อะที่เราแบบเติบโตแล้วก็เห็น ISSUE มาก็พอมาร่วมกับความเป็นไทยแบบเนี้ยแล้วมันเป็นไทยที่ modern แล้วก็ใส่ง่ายอะแล้วยังมีความเป็นแบบกลิ่นของ ISSUE ที่ชัดเจนมากก็เป็นคอลเลกชันที่ลงตัว แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะได้หลายชุดอยู่เหมือนกันค่ะ
ต่อชอบเซตไหนมากสุดนะฮะ
เซตแรกเลยครับ ที่แบบว่าเดินมาพร้อมกับทีมเขมจิราใช่เราว่าแบบว่าเปิดตัวมาแบบเซอร์ไพรส์มาก
ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งเนาะที่ ISSUE ทำได้ดีมากๆ
ยิ่งใหญ่มาก
ผมรู้สึกว่าผ้าไทยมันเป็นอะไรที่ไกลตัวมาก แต่ว่า ISSUE สามารถทำให้มันดูไม่ได้ไกลมาก มีความเอา classic generation มาบวกกับ young generation แล้วรู้สึกว่าลงตัวมากทำให้ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วผ้าไหมไทยหรือว่าผ้าไทยอ่ะไม่ได้ไกลตัวอีกต่อไป รู้สึกว่าสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ยครับ